สวัสดีครับกลับมาพบกับเราสองคนนะครับผมบอสเอกเอวีครับผม
สวัสดีครับ ครับผมใจเอก เอส ซี เอส นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาทำอะไรครับ
อ่า ก็เรามาอยู่สถานที่นอกสถานที่กันบ้างนะครับ ก็คือในโรงเรียนของเรา
ใช่ครับ
แต่ว่าอยู่ตรงหน้าสแกนหน้านั่นเองนะครับ
ใช่ครับจริง ๆ จุดนี้นะครับมันเป็นจุดที่จะมีอาจารย์หลาย ๆ ท่านเนี่ยยืนบีบแอลกอฮอล์ให้อยู่นะครับก่อนเข้าโรงเรียนเพื่อฆ่าเชื้อ
ครับผม ใช่ครับ นั่นเองนะครับ
ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาบอกทุกคนว่าตอนนี้นะครับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้าเนี่ยเริ่มกลับมาแล้ว
ครับผม ครับแล้วรอบสองนั่นเองนะครับ
นะครับ ใช่ครับเราก็เลยจะให้ทุกคนนะครับใส่แมสทุกครั้งนะครับที่อยู่ในโรงเรียนอยู่ในอาคารเรียนนะครับ
ใช่ครับ โรงเรียนนะครับ ใช่ครับ เว้นแต่การสแกนหน้าต้องถอดนิดนึงนะครับ ไม่งั้นสแกนไม่ได้นั่นเองนะครับ
ครับ ใช่ครับ ครับผมตอนนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับอาจารย์หนวดพยาบาลห้องพยาบาลนะครับ
ครับผม
ซึ่งให้แนะนำตัวก่อน
ชื่ออรพันธ์สุรวิชัยนะคะ ประจำอยู่ห้องพยาบาลนะคะ เป็นหัวหน้างานสุขภาพอนามัย ตอนนี้โควิดก็กำลังจะใกล้ ระบาดอีกระลอกหนึ่งแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาร่วมกันรณรงค์นะคะ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ แล้วก็ล้างมือด้วยน้ำหรือว่าด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ แล้วก็รักษามาตรการรักษาระยะห่างกันอย่างเข้มงวดขึ้นนะคะ
ครับผม โอเค ก็ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ต่อมานะครับเราก็จะไปดูอ่างล้างมือกันนะครับที่เขาเขาได้มีการติดตั้งใหม่นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพื่อ
เรียกว่าใครอาจจะไม่ชอบแอลกอฮอล์อาจจะเหนียวมือนะครับก็ไปล้างมือมีสบู่ให้นั่นเอง
ใช่ครับ อันนี้อ่าถูกสร้างขึ้นเพื่อสถานการณ์นี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย
นะครับ ครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่อ่างล้างมือแล้ว
ใช่ครับผม ก็จะมีทั้งหมดสามก๊อกให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับ
ใช่ครับ เหมือนกันทุกอย่าง
ใช่ครับผม ก็มีน้ำออกหมดทุกก๊อกนะครับ เนี่ยมีน้ำออกหมดนะครับ
ใช่ครับ
ก็เรามีสบู่นะครับ มีสองที่ก็คือตรงนี้กับตรงนี้นะครับและที่สำคัญครับ ขั้นตอนการล้างมือก็สำคัญเช่นกันนะครับ
ใช่ครับ หลาย ๆ คนผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยลืมแล้วนะครับว่าล้างมือเจ็ดวิธีเนี่ยทำยังไงซึ่งเราก็มีวิธีการล้างมือแปะอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับผม อ่า ล้างมืออะไรให้สะอาดนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะให้บอสสาธิตนะครับ ว่าการล้างมือที่ถูกต้องต้องทำอย่างไร
อ่า นะครับผม
ครับผม
นะฮะเราต้องล้างมือก่อนนะครับด้วยน้ำเปล่านะฮะจากนั้นปิดน้ำนะฮะแล้วก็กดสบู่นะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะเราจะเอาฝ่ามือถูกันนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะเอา ฝ่ามือถูหลังมือนะครับ ถูซอกนิ้วนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเอาฝ่ามือนะครับ ถูฝ่ามือนั่นเองนะฮะ จากนั้นนะฮะเราก็จะเอาหลังนิ้วมือนะครับ ถูฝ่ามือนั่นเองนะฮะก็เหมือนกำปั้นนะฮะแล้วก็ถูอย่างนี้นั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ เป็นขั้นตอนที่จะทำความสะอาดในแต่ละนิ้วนะครับ ก็คือจะเอานิ้วทุกนิ้วนะครับสอดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำนะครับ โดยรอบนะครับ หมุนนะครับ เพื่อความสะอาดนั่นเองนะครับ โอเค ทำทั้งสองข้างนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะเอาเหมือนอย่างนี้นะครับแล้วก็เกาตรงบริเวณฝ่ามือนั่นเองนะครับทั้งสองข้างนะครับ สลับกันก็ได้นะครับ และขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือการถูรอบๆข้อมือนะครับ เพื่อความสะอาดนั่นเองนะครับ สักสองสามรอบก็ได้ครับจากนั้นนะครับเอาเป็นว่าเสร็จทั้งหมดเจ็ดขั้นตอนนะครับเราก็จะทำการล้างออกให้สะอาดนั่นเองนะครับ โอเคนะครับก็
ครับผม
ถือว่าคลิปนี้ก็ทำการเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับสำหรับ
เราก็ต้องขอเตือนทุกคนว่า
อย่าลืมใส่แมสนะครับทุกครั้งที่เข้ามาในโรงเรียนนะครับหรือว่าอยู่ร่วมกับผู้อื่น
ครับผม ครับผม อ่านะครับแล้วก็ที่สำคัญเดินเข้ามานะครับก็จะมีแอลกอฮอล์ที่อาจารย์คอยบีบให้
นะครับแล้วก็ ครับ ครับ
หรือว่าใครไม่ชอบแอลกอฮอล์ที่ผมบอกไป
ใช่ครับ
ล้างมือได้ตรงนี้นะครับเจ็ดวิธีเราก็บอกไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ
ใช่ครับผม ครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่าใช่ครับผม